อะไรคือนักโปรโมทแอป นักโปรโมทแอปคืออะไร Affiliate Marketing คืออะไร อ่ะ สวัสดีค่ะนะคะ mentor จีจี้มานะคะในเรื่องของนะคะการอธิบายเกี่ยวกับนะคะการเป็นนักโปรโมทค่ะ นับว่าเป็นอาชีพใหม่นะคะ เป็นอาชีพที่นะคะมาแรงแซงทางโค้งทุกอาชีพค่ะนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาดูนะคะในเรื่องราวรายละเอียดของคำว่านักโปรโมทค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะจะมีในเรื่องของอาชีพคำว่า Affiliate Marketing Business นะคะระดับโลกมาแล้วค่ะ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จในการเป็น Affiliate Marketing นะคะ ก็จะมีบนโลก YouTube เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายๆคนคงได้ยินมาแล้วนะคะ หลายๆคนเคยได้ยินมาแล้วนะคะ และวันนี้นะคะสำหรับเพจเราค่ะ มีตังสองสี่นะคะ ก็จะนำมานะคะชี้แจงแถลงไขและวันนี้นะคะ เราจะสร้างหลักฐานนะคะว่าการที่จะเป็นนักโปรโมทนะคะเรื่องของการที่จะเป็นนักโปรโมทแอปพลิเคชันมันอิสระนะคะ มันมีโลกเสรี มันไร้ขอบเขตจำกัดนะคะ อันนี้คือตัวอย่างในการที่บอกว่าจะทำธุรกิจการเป็นนะคะ Affiliate Marketing หรือนักโปรโมทจะทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ค่ะ เออนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะคะ ใครมีคำถามข้อสงสัยกดคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ mentor จีจี้นะคะ ยินดีที่จะให้นะคะ ความรู้และก็ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำธุรกิจ Affiliate Marketing หรือเรียกว่านักโปรโมทแอปค่ะนะคะ เดี๋ยวเราได้ยินเสียงเพลงนะคะ เราเต้นกันก่อนเลย <laughs> มีเพลงของคนอื่นมา ซ้อมไว้ซ้อมไว้นะคะ นี่คือเรื่องเรื่องราวของเป้าหมายปลายทางนะคะ ที่เราต้องการมีโลกอิสระโลกเสรีในการทำธุรกิจค่ะอ่าเราจะทำในเรื่องของการเปิดกว้างนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ มีเรื่องราวของการที่ว่าหลุดออกจากกรอบในการทำธุรกิจทั้งมวลนะคะ เพราะว่า Affiliate Marketing เป็นนักโปรโมทเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องสต็อกสินค้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องนะคะปวดหัวกับการแพ็คสินค้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องส่งของให้ยืดเยื้อนะคะเวอร์วังนะคะ อะไรต่างๆ ไม่ต้องค่ะ แต่เรามารู้นะคะวิธีการทำธุรกิจค่ะ ว่านะคะการที่จะทำตัวเป็นนักโปรโมทเนี่ยต้องทำหน้าที่อะไรยังไงแบบไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็แบ่งออกเป็นสองภาคส่วนค่ะ ในเรื่องของการเป็นนักโปรโมทคุณจะเป็นนักโปรโมทในส่วนของออนไลน์นะคะก็จะมีกระบวนการขั้นตอน ซึ่งเมื่อวานนะคะ mentor ก็ทำหน้าหน้าที่สอนระบบงาน นะคะระบบงานในโลกออนไลน์ สิบสาม ข้อด้วยกัน เมื่อคุณเข้าใจในขบวนการ สิบสาม ข้อเดี๋ยวจะใส่นะคะรายละเอียด สิบสาม ข้อไว้นะคะข้างบนนะคะข้างบนไลฟ์นี้ให้นะคะเป็นบทความนะคะ สิบสาม ข้อเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะคะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะอันนั้นคือบทบาททางบนโลกออนไลน์ ส่วนบทบาทออฟไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้คำว่านะคะการทำ Affiliate เนี่ยเรามีทั้งระบบออฟไลน์นะคะแล้วก็ระบบออนไลน์ในทีเดียวนะคะออฟไลน์ก็ทำได้ออนไลน์ก็ทำดีนะคะเราทำทั้งสองระบบนะคะสามารถที่จะโยงใยต่อกันได้เป็นเป็นเป็นลักษณะของธุรกิจเบ็ดเสร็จไปเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าจะเปิดตัวในคำว่าแอปพลิเคชันที่มาดังตอนนี้ แล้วมอบนะคะรายได้มีแผนการตลาดนะคะในเรื่องการจ่ายค่าโปรโมทนะคะที่มากมายมหาศาลมโหระทึกเหลือเกินก็ต้องแอปมีตังค่ะนะคะท่านสุไลมานดาดาผู้นะคะก่อตั้งในเรื่องของธุรกิจนี้ก็มีวิสัยทัศน์และเป็นผู้ที่ต้องการมอบโอกาสให้กับนักธุรกิจไทยค่ะใครก็ตามนะคะที่เก่งนะคะโลกออฟไลน์เนี่ยตัดไปก่อนเอามาเป็นว่าใครก็ตามที่เก่งบนโลกออนไลน์นะคะเก่งในเรื่องของการทำเพจอยู่แล้วเก่งในเรื่องของการยิง ad อยู่แล้วเก่งในเรื่องการตอบแชทอยู่แล้วเก่งในเรื่องของการปิดการขายกลางอากาศอยู่แล้วนะคะเมนทอร์ขอเชิญทุกคนทุกท่านมาร่วมทำธุรกิจได้ทันทีค่ะเพราะว่านี่คือโอกาสอันหอมหวานของคนที่มีทักษะ skill ความสามารถบนโลกออนไลน์อยู่แล้วเพียงแค่คุณต่อยอดเท่านั้นเองค่ะต่อยอดเพียงเข้าใจว่านะคะธุรกิจนะคะผลิตภัณฑ์ธุรกิจของเราเน้นอะไรนะคะในส่วนของมีตัง มีตังนะคะเป็นเรื่องราวของการที่อ่าเป็นการเน้นในเรื่องของการที่จะให้ทุกคนนะคะมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มค่ะนะคะเจ้าของแพลตฟอร์มนะคะซึ่งสามารถที่จะเข้ามานะคะในลิงก์และก็ได้รหัสของแต่ละคนไปนะคะได้รหัสของแต่ละคนไปนะคะซึ่งรหัสนะคะตรงนี้จะเป็นมูลค่าสำคัญมากๆของแต่ละคนอ่ะเพลงมาอีกแล้ว
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยแล้ว โอ้ย ผู้ใดล่ะ ป่านนี้ตัวพี่ก็อยู่นะ รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงทั่วประเทศไทย
ไลฟ์สดจะเป็นอย่างนี้นะคะไลฟ์สดจะเป็นอย่างนี้ค่ะแล้วออกนอกสถานที่นะคะเราจะเจอเหตุการณ์นะคะก็ให้มันไหลไปตามธรรมชาตินะคะน้องเขาจะมาออกกำลังกายแล้วก็จะมีลำโพงใหญ่ๆสองตัวนะคะวิ่งออกกำลังไปกำลังกายไปนะคะก็จะมีเสียงดนตรีไปด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสีสันนะอ่ะอันนี้เราพูดถึงนะคะเรื่องของภาคออนไลน์นะเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดให้ สำหรับคนที่เชี่ยวชาญนะคะใครที่ไม่เชี่ยวชาญเลยใครที่มีความรู้บนโลกออนไลน์เป็นศูนย์นะคะเราต้องรู้เราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยนะคะไม่มีพื้นฐานบนโลกออนไลน์เลยเราจำเป็นที่จะต้องนะคะปูพื้นฐานค่ะในส่วนของแอปมีตังนะคะก็จะเป็นบริษัทใจดีมากค่ะก็คือผู้ก่อตั้งเนี่ยยินดีที่จะนะคะให้ทั้งระบบนะคะและกลุ่มทีมงานเนี่ยทั้งระบบเลยเป็นนะคะวัฒนธรรมเดียวกันนะคะวัฒนธรรมหนึ่งเดียวกันนั่นก็คือว่าใครที่ไม่เป็นโลกออนไลน์สอนฟรีนะคะใครที่เข้ามาในส่วนของนะคะธุรกิจมีตังก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีจิตผู้ให้นะคะจิตผู้ให้สังคมไทยดังนั้นนะคะการที่จะมีปณิธานของการที่จะให้สังคมไทยออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงเกิดขึ้นที่มีตังเข้าใจไหมคะใครที่มีพื้นฐานเป็น zero นะคะใครที่ไม่มีเงินลงทุนเลยนะคะก็สามารถที่เข้ามามีตังได้เพราะมีวัฒนธรรมของการที่นะคะคุณเข้ามาเป็น user ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวคุณยังได้เรียนรู้ออนไลน์ฟรีๆเข้าใจไหมคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนออนไลน์นะคะก็เข้ามาเป็น user และเรียนออนไลน์ฟรีนะคะมีทั้งกลุ่มเรียนรู้มีทั้งบริษัทส่งมอบความรู้ให้นะคะอันนี้คือเป็นการเรียนรู้ฟรีเป็นการทำบุญได้ธุรกิจทำธุรกิจและได้บุญสำหรับผู้ที่มีความรู้ออนไลน์ทีนี้สำหรับคนที่มีความรู้ออนไลน์ สำหรับผู้ที่มีจิตเป็นผู้นะคะประกอบการเป็นผู้ที่รู้ในเรื่องนะคะคุณค่าของเม็ดเงินในการลงทุนนะคะลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้แหละนะคะเชิญมาร่วมเป็นทีมงานกันได้นะคะเพราะว่าบริษัทจ่ายจริงจ่ายปังและจ่ายเป็นรายวินาทีนะคะจ่ายเป็นรายวินาทีตรงนี้แหละเป็นเรื่องใจความสำคัญที่อยากให้ทุกคนมีนะคะเรื่องราวความรู้ตรงนี้ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะหน่วยการลงทุนนะคะมันเปิดสามพอร์ตนะคะพอร์ตไซส์ S ไซส์ M และไซส์ L ถือว่าเป็นพอร์ตหุ้นที่นะคะทั้งประเทศและโลกใบนี้ก็ต้องตื่นตะลึงนะคะว่าทำไมผลตอบแทนมันอู้ฟู่ขนาดนั้นนะคะศึกษาในเรื่องของพอร์ตการลงทุนนะคะพอร์ตแรกก็ลงทุน สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะพอร์ตที่สองนะคะไซส์กลางเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจไซส์กลางเนี่ยนะคะก็ลงทุน สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะส่วนธุรกิจไซส์ L ไม่ต้องขนเงินล้านมานะจ๊ะอ่าหลักแสนค่ะ หนึ่งแสนนะคะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับธุรกิจไซส์ L นะคะซึ่งแต่ละไซส์นี้นะคะให้ผลประโยชน์ที่ต่างกันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนอยากจะได้นะคะอ่าเขาเรียกว่าอยากจะได้ผลตอบแทนแบบไหนนะคะพอพอร์ตแรกนะคะมีผลประโยชน์ให้ตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง สองหมื่น บาทนะคะพอร์ตที่สองมีผลประโยชน์ให้ แปดร้อย ถึง สี่หมื่น บาทนะพอร์ตที่สามมีผลประโยชน์ให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาทรายละเอียดเข้ามาถามกันได้นะคะเรายินดีตอบแชททุกข้อซักถามไม่มีการปิดบังไม่มีการหมกเม็ดนะคะ แบไตกันจะจนชนิดที่ว่านะคะแบบว่าถ้าจะเห็นกางเกงใน <laughs> ไม่ใช่นะคะคือแบไตกันจริงๆนะคะเพราะไม่มีการหมกเม็ดเพราะว่าธุรกิจของมีตังเขาผ่านสคบนะคะมีการผูก เค วาย ซี เรียบร้อยอันนี้เป็นเรื่องราวของนะคะความชัดเจนหนึ่งรหัสต่อหนึ่งคนนะคะคุณไม่ต้องเอามาหนึ่งรหัสแล้วก็อยากจะลงล้านหนึ่งสักสิบพอร์ตไม่ต้องนะคะเราไม่รับนะคะรับแค่หนึ่งนะคะหนึ่งรหัสต่อหนึ่งพอร์ตนะคะหนึ่งรหัสต่อหนึ่งพอร์ตการลงทุนนะคะแล้วเวลาคุณลงทุนคุณมองคิดภาพตามเมทอนะถ้าเกิดว่าคุณลงทุนในพอร์ตใหญ่นะคะพอร์ตหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบนะคะหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทถ้าคุณลงทุนพอร์ตนี้นะคะคุณนะคะสามารถที่จะเอาธุรกิจกิจการคุณเนี่ยมาขายสินค้าในนะคะแอปพลิเคชันตลอดกาลนานเทินนะคะและคุณจะเป็นนะคะธุรกิจที่นะคะมาลงทุนแล้วยังเอาสินค้าของคุณมาใส่ในในแพลตฟอร์มเราได้อีกนะคะแล้วสองค่ะ เมื่อคุณแนะนำนะคะผู้ที่จะมาลงทุนกับคุณนะคะอยากต้องการลงทุนกับคุณและมีสิทธิ์ในการที่นำสินค้ามาลงขายได้คุณจะได้ค่าแนะนำนะคะสำหรับนักลงทุนที่มาลงทุนพอร์ตเดียวกับคุณนะคะบริษัทจ่ายให้คุณทันทีเลยหลังจากที่คุณลงทุนแล้วคุณจะได้ พอร์ตละ ห้าหมื่นห้าพัน บาทคุณชวนมาลงสองพอร์ตนะคะคุณก็ได้เงินกลับคืนไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาททันทีคุณเห็นภาพหรือยังคะคุณเห็นภาพหรือยังคะว่ามีตังจ่ายแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะคะจ่ายเวอร์วังอลังการมากแล้วยังไม่พอค่ะคุณไม่ใช่แค่ลงทุนเอาเงินมาแล้วคุณได้ลิงก์เปล่าๆไปบุญไม่ได้แค่นะคะในเรื่องของแฟรนไชส์ธุรกิจเท่านั้นนะคะมูลค่าที่คุณเงินเงินลงทุนของคุณนะคะเงินลงทุนของคุณไม่ว่าคุณจะซื้อพอร์ตไหนก็ตามพอร์ตเล็กพอร์ตกลางพอร์ตใหญ่ก็ตามคุณซื้อพอร์ตไหนก็ตามย้ำนะคะคุณจะได้ผลิตภัณฑ์เกรดนะคะพรีเมียมเพื่อจะไปดูแลสุขภาพร่างกายของคุณนะคะสวยจากภายในสู่ภายนอกและก็นะคะผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับบุคลิกภาพนะคะริ้วรอยก็ดีนะคะสิวฝ้าจุดด่างดำก็จางหายไปเป็นผลิตภัณฑ์เกรดพรีเมียมจำนวนมูลค่าที่คุณลงทุนนะคะคุณลงทุนเท่าไหร่คุณได้ผลิตภัณฑ์เต็มจำนวนเงินที่คุณลงทุนนั่นคือสิ่งที่บริษัทมอบให้นะคะแล้วมันถูกต้องตามกฎหมายเข้าใจไหมคะที่รักคือเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้คุณเนี่ยได้ทำธุรกิจที่มีสคบคุ้มครองและที่สำคัญผูก เค วาย ซี คุณต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนคุณต้องมี book bank นะคะมีบัตรประจำตัวประชาชนมี book bank เพื่อแสดงว่าคุณมีตัวตนอย่างแท้จริงบนโลกใบนี้นะคะและคุณเป็นคนไทยแท้จริงถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะที่อยู่ในเมืองไทยก็แสดงพาสปอร์ตนะคะแสดงพาสปอร์ตสมัครด้วยอีเมลก็สามารถมีรายได้ในนะคะใน rate ราคาเดียวกันทั่วโลกนะคะและที่สำคัญอีกที่สำคัญอันหนึ่งนะคะบริษัทไม่ได้ให้คุณทำงานเพียงลำพังบริษัทจะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงนะคะก็คือเขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะคะเจ้าของแฟรนไชส์เหมือนแฟรนไชส์เซเว่นคือ ซี พี นะคะบริษัท ซี พี คือเป็นเจ้าของเป็นแฟรนไชส์เซเว่น และ ซี พี ก็ขายนะคะเซเว่นเซเว่นเซเว่นให้แต่ละสาขาแต่ละคนเอาเงินไปซื้อแฟรนไชส์ของเซเว่นและเซเว่นก็จ่ายระบบให้เหมือนกันนะคะถ้าคุณนะคะมาเป็นนะคะแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์กับมีตังนะคะคุณก็ได้แฟรนไชส์ตรงนี้ไปสาขาขยายสาขานะคะในแบบนโยบายเดียวกันกับที่บริษัทแม่มีจะมีระบบรองรับคุณก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าคุณก็ไม่ต้องแพ็คสินค้าและคุณก็ไม่ต้องส่งสินค้าคุณก็มอบนโยบายแบบนี้แหละให้นะคะกับคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ของคุณอันนี้เป็นเรื่องราวแบบเรียบๆง่ายๆสำหรับธุรกิจมีตัง เป็นเรื่องราวเรียบๆง่ายๆของธุรกิจมีตังแต่เรื่องของการจ่ายตังมันปังปุริเย่เข้าใจไหมคะเรื่องการจ่ายตังมันปังปุริเย่เขาจ่ายแบบเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยลืมตาอ้าปากได้นะคะไม่ต้องมานั่งทำธุรกิจนะคะเออจะไปเปิดร้านตอนนี้นะคะจะไปเปิดร้านไหนที่มันทำเลดีล่ะนะคะคุณจะลงทุนขายอะไรแล้วมันทำเลดีล่ะนะคะเขามาทำธุรกิจตอบโจทย์แก้ปัญหาให้คนทุกคนที่อกสั่นขวัญแขวนกับธุรกิจทุกวันนี้นะคะที่ทุกธุรกิจออฟไลน์ก็ปิดตัวไปนะคะเอ่อแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบนะคะเข้ามาสู่บนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็โลกธุรกิจออนไลน์ใครที่ยังต้องตุนสินค้าอยู่ใครที่ยังต้องมาไลฟ์สดแล้วก็ขายของของตัวเองอยู่ต้องยิง ad นะคะอะไรต่างๆมันก็ต้องเป็นการเปลี่ยนรูปมาเป็นแบบแพลตฟอร์มหมดนะคะคุณเอาความรู้ตรงนั้นน่ะแค่ปรับมาเป็นแพลตฟอร์มคุณไม่ต้องกลายเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะที่เหนื่อยในการนะคะเอาเงินไปลงทุนเอาสินค้ามาแล้วก็มานั่งขายของไม่ไม่รู้จะขายได้ขายไม่ได้แล้วคุณจะต้องมานั่งแพ็คของคุณจะต้องมานั่งส่งของอันนั้นตัดไปเลยนะคะวันนี้คุณมีทางลัดคุณมี shortcut นะคะทางลัดกับ shortcut ก็คือว่าวันนี้คุณมาสวิตนะคะเป็นผู้ซื้อแฟรนไชส์กับมีตังนะคะแล้วมีตังก็ส่งมอบระบบให้คุณนะคะส่งมอบระบบให้คุณมีส่งในเรื่องของการเรียนรู้ธุรกิจให้คุณนะคะคุณเชื่อมเครือข่ายนะคะเชื่อมเครือข่ายกับระบบของบริษัทโดยตรงนะคะของบริษัทโดยตรงเรียนรู้นะคะแนวทางในเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับเพจให้มี สิ่งที่แบบว่าเป็นที่ดึงดูดใจสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาดูเพจนะคะยิง ad เป็นถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็รู้อยู่แล้วการยิง ad ก็คือการสร้างชุมชนให้กับร้านค้าตนเองสร้างร้านค้าของตัวเองให้เกิดนะคะมูลค่ามีคนเห็นมากๆอันนั้นก็คือเป็นธุรกิจนะคะดังนั้นธุรกิจคือธุรกิจนะคะธุรกิจก็คือการบริหารธุรกิจให้มันเกิดประสิทธิภาพแล้วก็ผู้บริหารของมีตังเขาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ สิบเจ็ด ปีนะคะแล้วนำแนวทางนะคะที่เขาเห็นปัญหาในปัจจุบันนะคะแล้วก็มาปรับนะคะปรับในเรื่องของธุรกิจที่จะตอบโจทย์นะคะทุกเงื่อนไขตอบโจทย์ทุกเงื่อนไขเงื่อนไขแรกคือนะคะเป็นธุรกิจที่ทันต่อยุคและเวลา ปัจจุบันนี้ใครยังมาทำออนไลน์เริ่มต้นจากการที่นำสินค้ามาสต็อกอีกตายแน่ๆนะคะ บอกเลยว่าการสต็อกสินค้าไม่เหมือนสมัย ห้าหก ปีก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งบนโลกออนไลน์เต็มไปหมดนะคะ แต่นะคะวันนี้ท่านสุไลมานเนี่ยเปลี่ยนในรูปแบบของการที่ไร้เงื่อนไขการสต็อกสินค้าแต่การมาเป็นเจ้าของลิงก์เจ้าของแอปนะคะ ซึ่งในเรื่องของเจ้าของลิงก์เจ้าของแอปเนี่ยมันเหมือนมูลค่าการตลาดเหมือน Lazada กับ Shopee นะคะให้คุณน่ะมาเป็นเจ้าของเหมือนเจ้าของแอป Lazada กับ Shopee ที่คุณไม่ต้องตุนสินค้า คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า แต่ให้รู้ว่านะคะเมื่อไหร่ที่คุณนะคะหรือผู้ประกอบการที่บนมีตังเนี่ยไปเชิญผู้ประกอบการเอาสินค้ามาลง เรามีหน้าที่โปรโมทแอปนะคะให้ลูกค้ามาซื้อสินค้าในแอป เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะและถ้าเกิดเรานะคะเปิดโอกาสให้ใครนะคะที่ต้องการลงทุนแบบนะคะไม่อีลุงตุงนางอ่ะอีลุงตุงนางกับการสต็อกสินค้าการแพ็คสินค้าการส่งสินค้า นั่นก็เรียกว่าเราเปิดแฟรนไชส์ให้เขาได้มีโอกาสมาสวิตตรงกับบริษัท เราทำหน้าที่เป็น Affiliate ก็คือเป็นนายหน้าเป็นคนกลางนะคะระหว่างบริษัทกับผู้ที่ประสงค์จะลงทุนนะคะเมื่อนะคะบริษัทกับนะคะผู้ประสงค์จะลงทุนเขาทำสัญญาสวิตต่อกันนั่นแหละบริษัทจ่ายค่านายหน้าให้เรานะคะอันนี้คือเป็นเรื่องเรื่องที่แบบ mentor เอามาพูดให้เห็นภาพแบบง่ายๆนะคะและก็ชัดเจนนะคะและทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบนโลกออนไลน์มันเป็นเรื่องนะคะพรบคอมพิวเตอร์นะคะคำว่าพรบคอมพิวเตอร์นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ใครก็ตามกล่าวเท็จบนโลกออนไลน์นะคะคุณสามารถที่จะนะคะ อะไรนะทำวิดีโอทำลิงก์ต่างๆนะคะไปดำเนินแจ้งความได้ เพราะนี่เป็นเรื่องราวของการนะคะที่จะคุ้มครองผู้บริโภค ขอบคุณที่ท่านที่มาชมแล้วขอบคุณการกดกดไลค์ให้กำลังใจนะคะวันนี้บอกเลยว่าหน้าที่เราชาวนะคะที่จะเป็น affiliate หรือเป็นนายหน้าหน้าที่เราคือนะคะจับเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่บริษัทเขาใหม่นะคะแล้วเราก็มาเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยเราต้องเรียนรู้ขั้นตอนและก็ตามติดในเรื่องของวิสัยทัศน์ของ ซี อี โอ และวันนี้ ซี อี โอ นะคะจะมาไลฟ์สดตอนสองทุ่มและทุกครั้งที่ไลฟ์สดนะคะมันก็จะมีเรื่องราวของพลังงานดีๆนะคะพลังงานของผู้ให้อะนะคะให้ตั้งแต่นะคะใครเข้ามาเป็น user ไม่จ่ายตังค์แม้แต่บาทเดียวนะคะขอให้สละเวลาการเรียนรู้ค่ะเพราะการเรียนรู้ของคุณที่คุณยอมจ่ายเพื่อตัวคุณเองค่ะไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะไม่ใช่เพื่อคนแนะนำคนแนะนำนะคะคุณไม่ได้ลงเงินแม้แต่บาทเดียวคนแนะนำเขาก็ไม่ได้อะไรเข้าใจไหมคะแต่ถ้าคุณนะคะจ่ายเวลาในการเรียนรู้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีค่ะเพราะความรู้นะคะเป็นประตูเดียวค่ะที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกธุรกิจนะคะและความรู้ที่คุณได้คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำที่มีตังอย่างเดียวคุณจะไปทำแบรนด์ไหนของโลกใบนี้ก็ได้ขอให้คุณมีความรู้นะคะเมื่อความรู้นะคะมันเปิดช่องทางนะคะโอกาสให้กับตัวคุณเองในการทำธุรกิจแบบใหม่ธุรกิจแบบเก่ามันไม่กลับไปแล้วนะคะเออโควิดตอนนี้นะคะ ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยนะคะมันไม่มีทางว่าโควิดจะ bye bye นะคะมันเหมือนโรคเอดส์อะนะคะเมื่อประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเนี่ยหรือ สี่สิบ ปีก่อนเราตกใจเรื่องโรคเอดส์เข้าใจไหมคะทุกวันนี้โรคเอดส์มันก็ยังอยู่นะเดี๋ยวเพียงแต่มียาคุมโรคเอดส์ได้เข้าใจไหมคะซาร์ก็เหมือนกันค่ะทุกไวรัสทุกตัวมันยังอยู่บนโลกใบนี้นะคะเพียงแต่ว่ามนุษย์เรามีวัคซีนมีอะไรต่างๆที่ปรับตัวนะคะป้องกันตัวเองได้เหมือนกับโควิดค่ะโควิดก็ยังอยู่กับเราตลอดไปนะคะเพียงแต่ว่าเราพัฒนาวัคซีนขึ้นมาและป้องกันให้เราห่างไกลจากโควิดนะอันนี้คือความความความสำคัญแต่โควิดมารอบนี้มาเพื่ออะไรมาเพื่อ disruption นะคะมาเพื่อที่จะเปลี่ยนรูปแบบของโลกเก่าค่ะให้เราคือขึ้นไปสู่โลกใหม่โลกใหม่ในตรงนี้นะคะนอกจากโลกออนไลน์แล้วโลกใหม่ล่าสุดคือโลกแพลตฟอร์มค่ะและแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะมีคนเพียรพยายามทำมา ห้าหก ปีก็คือ Lazada กับ Shopee ค่ะและ Lazada กับ Shopee มาประสบความสำเร็จตอนไหนตอนโควิดมาค่ะและมูลค่านับจำนวนไม่ถูกอะ สมมุตินะคะตัวเลขของ Lazada มี user ทั้งหมด สามร้อย กว่าล้านนะคะ user ในโลกใบนี้นะคะเพราะว่าเขาแผ่ขยายไปทั่วโลกนะคะถ้า Lazada มี สามร้อย ล้าน user วันวันหนึ่งนะคะ Lazada ขาย หนึ่งร้อย ล้าน user สินค้าเขาได้ชิ้นละ สาม บาท ค่า transaction Lazada ได้ สามร้อย ล้านบาทค่ะ นี่คือไอเดียของ ซี อี โอ นะคะที่มองเห็นว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่มีตังเติบโตถึงล้าน user ตอนนี้มี หนึ่งแสน แล้ว สาม เดือนคือมี หนึ่งแสน แล้วนะคะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ มีตังมันถึงนะคะในจุด หนึ่ง ล้าน user ที่เราช่วยกันทำนะคะมันเป็นเรื่องราวที่นะคะผู้ประกอบการจะตบเท้าเข้ามาอยู่เป็นเอาสินค้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มมีตังนะคะแล้วก็แพลตฟอร์มมีตังสามารถนะคะโปรโมทสินค้านะคะในแพลตฟอร์มมีตังนะคะเอาซื้อสัก หนึ่งแสน user เข้าใจไหมคะ หนึ่งแสน user เอาบวกเหมือนกันนะคะ คูณไป สาม บาทนะคะ หนึ่งแสน user สาม บาทนะคะก็ได้เฉลี่ยในเรื่องของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคือ สามแสน บาทต่อวัน อันนี้คือตัวเลขแบบง่ายๆ เราเอาตัวเลข สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ท่านสุไลมานดาดาเนี่ยอยากให้นะคะแพลตฟอร์มนี้เกิดในเมืองไทย แล้วก็เกิดขึ้นแล้ว เข้าใจไหมคะ เกิดขึ้นแล้วครบ สาม เดือนแล้วนะคะ ดังนั้นจึงเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่เป็นสัญชาติไทยนะคะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่เป็นสัญชาติไทย แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Lazada ไม่ว่าจะเป็น Shopee ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Facebook นะคะ Instagram นะคะ GrabFood Panda โหสารพัดรวมทั้ง Amazon นะคะ เป็นแพลตฟอร์มของใคร เป็นแพลตฟอร์มสัญชาติต่างชาติหมดเลยนะคะ เป็นแพลตฟอร์มต่างชาติหมดเลย ดังนั้นเรานี่แหละนะคะกำลังจะสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทย แต่มีใจเป็นผู้ให้นะคะ ทีนี้เรานึกภาพนะคะที่ใครสามารถ speak English ได้นะคะ ใครสามารถที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะ ลองคิดตามนะคะว่าถ้าแพลตฟอร์มนี้ไปขยายหล่นที่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ก็มีชาวอาเซียนนะคะ เมียนมานะคะ ลาว กัมพูชา เวียดนามนะคะ ฟิลิปปินส์ต่างๆ ก็เริ่มตบเท้าเข้ามาคือในส่วนของอาเซียนนะคะ ถ้าเกิดใครมี skill ในเรื่องภาษาอังกฤษมากขึ้น แพลตฟอร์มนี้สามารถที่จะนะคะขยายไปทั่วโลกได้ ถ้ามี international มาร่วมนะคะงานกับเรานะคะ และเราเป็นคนที่นะคะเอาเขาเรียกว่าเป็นผู้โปรโมทแอปอะแล้วเราได้นะคะนักลงทุนชาวต่างชาติ เวลานักลงทุนชาวต่างชาติเขาเห็นเนี่ยนะเขาบอกเลยว่าโหแบบเขารีบเข้ามาสูบเลยนะคะ เพราะเม็ดเงินของเขาเนี่ยถ้าซื้อไซส์ L เนี่ยแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเป็นเม็ดเงินจำนวนน้อยมาก ถ้าเขาเห็นผลประโยชน์ว่านะคะหลังจากที่เขาลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ยเขาจะได้คืนไปครั้งละ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะบอกเลยว่านักลงทุนจะเล่นกับตัวนี้อย่างมากมายมากมายมากมายนะคะ mentor ให้ไอเดียไว้นะคะอันนี้คือไปไมเขาเรียก mindset ของ mentor เองนะคะเพราะว่า mentor ก็พยายามฝึกทักษะภาษาอังกฤษอยู่ ต่อยอดจากการเป็นไกด์อ่ะต่อยอดจากการเป็นไกด์แต่เรา think big think big เรามีลูกค้าอินเดีย เรามีลูกค้าปาปากีสถาน เรามีลูกค้าบังคลาเทศเข้าใจไหมคะดังนั้นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะคะแล้วเราเคยเป็นไกด์ดูแลเขาอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวที่โหพอไปบอกเขาในเรื่องตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องของไอเดียต่อยอดอ่ะนี่คือให้ไอเดียต่อยอดนะคะแต่สำหรับนักธุรกิจไทยค่ะที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานนะคะที่เขาเป็นเจ้าของโรงงานอยากให้นะคะไปนะคะเขาเรียกว่าเข้าใจในเรื่องของวิธีการนะคะว่าจะไปเชิญผู้ประกอบการมาอย่างไร เพราะผู้ประกอบการเหล่านี้หลายๆคนไม่เก่งออนไลน์เลยนะคะหลายๆคนเนี่ยออนไลน์นี่แบบศูนย์เลยนะคะก็คือว่าต้องการขายสินค้าบนโลกออนไลน์แต่จะทำเพจจะยิง ad จะ run จะตอบแชทคือทำไม่เป็นอะถ้าเรานะคะสามารถเป็นผู้ที่เข้าใจในธุรกิจมีตังแล้วไปเชิญเขามานะคะนำสินค้าเข้ามาในแอปมีตังนะคะพวกเราทั้งหมดที่เป็นแสนแสน user นี่แหละนะคะเป็นแสนแสนลิงก์นี่แหละจะทำการโปรโมทสินค้าของเขาและผู้ประกอบการเหล่านี้จะขายสินค้าดีมากนะคะจะขายสินค้าดีมากเป็นการช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะสามารถมียอดขายเพิ่มเติมขึ้นนะคะผู้ประกอบการก็มีความสุขใจนะคะมีความสุขใจและคนที่โปรโมทแอปก็สบายใจเพราะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะได้ทั้งขาขึ้นขาล่องนะคะจึงเรียกได้ว่านะคะในเรื่องของการลงทุนแอปมีตังเนี่ยเหมือนการลงซื้อหุ้นนะคะยิ่งกว่าหุ้นพันธบัตรรัฐบาลอีกนะคะเออวันเมื่อคืนนี้นะคะ mentor ไปเช็คในเรื่องของหุ้นนะคะหุ้นน้ำมันหุ้นพลังงานนะคะคืนสูงสุดยังไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะคะคืนสูงสุดในเรื่องของกำไรหุ้นยังมีการปันผลยังไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ปรากฏว่ามีตังนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายมาปลายน้ำอ่ะสามารถจ่ายคืนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะต้นทุนในเรื่องของนะคะธุรกิจการตลาดนะคะช่องทางการตลาดเขายอมกำไรน้อยนะคะเขายอมกำไรน้อยเพราะเขา think big ว่าเขาต้องการขายจำนวนเยอะ เขาขายจำนวนเยอะแม้กำไรน้อยเขาก็รวย เพราะพื้นฐานตอนนี้คือก็รวยอยู่แล้ว เข้าใจไหมคะ เพียงแค่อยากจะทำต่อยอดให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ก็จะมาชี้แจงนะคะว่าเราเนี่ยอยู่ในหน้าที่ของการที่นะคะจะทำธุรกิจ Affiliate โดยเสือมือเปล่า เสือมือเปล่าจริงๆนะคะ ก็คือมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องพกสินค้ามาเข้าใจไหมคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องสต็อกสินค้าไร้ความกังวลนะคะ ลงทุนไป สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย ตอนนี้มีธุรกิจคือมีลิงก์แล้วนะคะ แล้วอะไรได้สินค้ามาหน้าก็ใสนะคะ บุคลิกภาพก็ดี สุขภาพก็แข็งแรง อ่อนกว่าวัยนะคะ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ต้องไปหาหมอ มันคุ้มค่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใจความสำคัญก็คือพัฒนาตนเองนะคะ ฝึกทักษะตนเองแล้วก็เรียนรู้ทำธุรกิจให้เกิดความสำเร็จนะคะ ตัดข้อปัญหาเรื่องนะคะ ในเรื่องราวของการผิดกฎหมายไป เพราะว่านะคะมันเสียเวลานะคะ เสียเวลาไม่มีใครมาล้อเล่นบนโลกออนไลน์นะคะ ปิดช่องทางการล้อเล่นบนโลกออนไลน์ มีแต่เรื่องลงมือทำอย่างจริงจัง และพัฒนาไปเพื่อรับเงินค่ะ ส่วนใครที่ต้องการนะคะ เข้าสู่สภาวะเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ จาก mindset นะคะ Mentor ก็เปิดโปรแกรม เปลี่ยนพลังสู่ความรวยโปรแกรม เก้าสิบ วัน เป็นการลื้อถอนพลังงานลบๆนะคะ ที่ตกค้างในชีวิตออกไปนะคะ เพื่อที่จะอยู่ในช่องทางพลังงานบวกจะได้นะคะ นำศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนอย่างแท้จริง ลุกขึ้นมาสร้างสรรค์ชีวิตตนเอง และก็นะคะช่วยให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขและตอบแทนพื้นแผ่นดิน โอเคนะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอฟังนะคะ ซี อี โอ ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จและนะคะ โชคดีในทุกสิ่งทุกประการนะคะ วันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ